สวัสดีครับ นี่วันนี้จะ แยกแยกปั้นกวักมรกต ตึงไอ้กระถางนี้คือเลี้ยงมาประมาณปีว่ามันเต็มตั้งพี่น้อง เต็มตั้งเต็มตั้งมันจำรุดกันถึงมันใหญ่ขึ้นมาทุกวัน ตึงเดี๋ยวว่าจะแยกเป็นช่องสามขอตึงเซ่ขอนะแต่ว่าตอนนี้เราต้องออกก่อน ตูดมันก็พังเร็ว เดี๋ยวแยกก่อนว่าแยกวิธีไหน แยก เป็นเป็นผืนบ่งผืนก็เรียกผืนเลี้ยงไว้ในบ้านนี่ดีนะตัวนี้นะเป็นเซตี้นำโชค ดีตัวนี้มันออกไม่ออกนี่ทำพื้น ฮะทำพื้นนี่ ไม่ออกนี่ พี่น้อง อืม ไอ้นี่ฟัง นี่มันอัดได้ตอนนี้ดูจัง
อืม
เดี๋ยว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 ไปห้ามไม่ห้ามไม่ปิดปิดปิด ทางเล่ทางเล่ครับ ช่วยช่วยครับ ดูได้ไหมนะ ดูดัน ตรงนี้ก่อน ไหนเริ่มไม่รู้ตานี่ ได้พี่น้องได้ได้ ตึ้ง ต้องดันดันไอ้นี่ลง มันแน่นเปียเลย มันมันคงกลับเต็มทีเลยนะ อะไรได้ดีวะ อ้าได้โขเลย ไม่มีแรง อ่าตุบอย่างเดียว ตุบอย่างเดียว ต้องใจที่เปิดเลย
เปิดอยู่
อืม
นู่นแตกแล้ว
อืมมันมันอัดแน่นอย่างแรงเลย ปรับหรือไม่เรา คือกระตั้งมันก็จำรุดมาแล้วนะ มัน เดี๋ยวเราจะไปเปิดร้านอาหาร นะ ก็เรียกว่า กวักมรกต เขาจะไปอยู่กับเรา ทำให้เราเจริญรุ่งเรื่องแล้วไปอยู่ในร้านอาหารเรา จะไม่กี่วันละลูกนะ ถ้าห้าเตได้ก็คือได้เลย ทีนี้ทำปื้อ ยกไม่ขึ้น โอ้นอนนอนนอนลูกจำเป็นแล้วนะจำเป็นต้องแยกกันแล้วนะ แยกเป็นไล่ตอน แยกมาลงต่างนี้ ทำเพื่อโลก อาจเป็นแสงลุยเนาะ
ขึ้นแบบแน่นเต็มที่เลย
น้องน้องว่าเราควรแยกไหมหรือว่าเป็นตอนเดียว ฟังปลำ ปลำมันจิ จิได้นะพี่น้องนะจากตอนใหญ่นะ อย่าง เดี๋ยวบอกมันอยู่ในนี้นะถ้าว่าได้ยาย เดี๋ยวก่อนลงกระตั้งง่ายที่สื่อกระตั้งอย่างน้อย สามเท้านี่ตอนนี้ทำบันนี้ไปก่อน ดินกรอบพี่น้องเราทำพื้นดูมกัน ดินกรอบ เหมือนแต่ป่านนี้ ยะ ซอยลำบากไปหมดเลย เกกาไปหมดเนาะ เอาไปไปลงไป ลงไปลงไปลงไป ลงไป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  ลงไปเลย เดี๋ยวดินดินมาใส่เลยเนี่ย